เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ เราอยู่กันในเกม FIFA Online 3 ซึ่งตอนนี้ได้อัพแพทใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่แลกเปลี่ยนนักเตะก่อนละกันนะครับ แลกเปลี่ยนนักเตะก็มีโอกาสแลกเปลี่ยนได้ PEC นะครับ เพิ่ม PEC เข้ามาในการแลกเปลี่ยนนักเตะนั่นเองนะครับ ใครที่งงว่า เฮ้ยทำไมแลกเราไม่เคยได้ PEC หรือว่า LP เลยนะครับ PEC เพิ่งแอดเข้ามานะ LP ยังนะครับผม แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่เด่นๆสำหรับแพทนี้เลยก็คือการเสริมพลังนะครับ เสริมพลังคืออะไรนะครับ เสริมพลังก็คือการอัพค่าพลังครับในค่าค่าหนึ่งของนักเตะตัวนั้นนะ เพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งนักเตะที่จะมาอัพค่าพลังได้นะครับ ต้องมีเลเวล 20 แล้วเท่านั้นนะครับ แล้วจะเอาแต้มมาจากไหนนะครับ แต้มเนี่ยมาจากการ แข่งขันนะครับที่ไม่ใช่จำลองลีก แล้วก็การเล่น manager นะครับในแต่ละแมตช์เนี่ย มันจะได้แต้มมาอัพเป็นแต้มเสริมพลังอีกทีหนึ่งนะครับ พูดแล้วอาจจะงงเดี๋ยว ไปทำให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่อันนี้ขออธิบายในหน้าตา interface นี้ก่อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะนี่นะครับ มันก็จะมีค่าพลังต่างๆ มาให้เรานะถ้าเรามีแต้มเนี่ย เราสามารถอัพค่าพลังนั้นๆ เพิ่มขึ้นไปอีกได้นะครับ โดยที่จะใช้ point ได้ นักเตะ 1 ตัวใช้ point ได้แค่ 60 point เท่านั้นนะครับ แล้วก็ทีมทั้งหมดเนี่ย point รวมที่เราจะใช้ได้มีแค่ 600 เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าอัพเต็มที่ที่ตัวละ 60 point เนี่ย มันก็จะได้แค่ 10 ตัวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องบริหาร manage กันเองนะว่าจะ เอาค่าพลังไหนไปให้ใครนะครับ แล้วก็แต่ละค่าพลังเนี่ย เรียกว่าจะใช้แต้มไม่เท่ากันนะครับ แต้มในที่นี้เขาใช้คำว่าคะแนนนะ สมมติค่าพลังที่ 90 นะครับ การจะอัพขึ้นไปเสริมพลังบวก 1 เนี่ย ใช้ 7 คะแนน เรียกง่ายๆว่า 7 แต้มของแต้มเสริมพลังเนี่ยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าการที่มันจะอัพแล้วลงตัวมันเป็นไปได้ยากจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งจะใช้แบบ ได้พอดี 60 แต้มเป๊ะๆนะครับ หวังว่าการอธิบายคงเข้าใจเพิ่มมากขึ้น ไม่มากก็น้อยนะอย่างผมโกเนี่ยแน่นอนว่าต้องไปอัพพวก GK รับบอลอะไรใช่ไหม ที่ค่าพลังเดิมนะครับ 115 การจะเสริมพลังขึ้นไปอีก 1 นะครับ ใช้แต้ม 15 แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพการเปรียบเทียบการใช้แต้มหรือว่าคะแนนมาให้ดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บ FIFA Addict ด้วยนะครับทำให้เราสะดวกสบายเหลือเกินนะครับ คุณสมบัติก็คือค่าพลังของเรานั่นเองนะครับ อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะ GK รับบอลอยู่ระหว่าง 110 ถึง 119 นะครับ ของเราก็คือ 115 นั่นเอง มันอยู่ระหว่างนี้ก็จะใช้ point 15 point นะครับ ถ้าอัพไปเรื่อยๆ จนเกิน 120 ซึ่งในความเป็นจริงไม่เกินอยู่แล้วนะครับ เพราะอัพไปแค่ ถึง 19 เนี่ย เราก็ใช้ point ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 60 point เพราะว่า 15 คูณ 4 ก็เป็น 60 แล้วนะครับ ดังนั้น GK รับบอลฟานเดอร์ซาตัวนี้เนี่ย อัพได้เต็มที่แค่ 119 เท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันก็มีบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของคะแนนเนี่ยว่าใช้คะแนนเท่าไหร่บ้างนะครับ เราก็ไม่ต้องไปจดจำว่าแต่ละค่ามันใช้คะแนนอัพเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งค่าพลังมากก็ยิ่งใช้ point มากแค่นั้นนะครับ 1 ตัวได้ 60 point ทั้งทีมรวมนะครับได้ 600 point นะครับผม อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของแต้มเสริมพลังหาได้จากไหนนะครับ ก็ ในการหาแต้มนะครับ เราก็ต้องกดแข่งขันที่ไม่ใช่จำลองลีกแล้วก็ Manager นะครับ การเล่นแบบ มีการบังคับเนี่ยเราก็จะได้แต้มนะครับ โดยแต้มเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเล่นไปจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะดูนะครับว่า การยิงของเราก็ได้แต้มนะครับ การสกัด การรับ การทำอะไรในแต่ละอย่างในเกมเนี่ย มันจะเพิ่มแต้มให้เรานะครับ ประตูได้ 150 นะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะได้แต้มจากอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ยังเป็นประตูล้วนๆอยู่นะครับ ยัง ไม่มีอย่างอื่นที่ทำให้เราได้แต้มนะครับ ชนะแพ้ก็มีผลในการได้แต้มนะครับ แต่ว่าแต้มที่ได้ไม่ใช่ว่าไปบวก point เลยนะครับ มันจะเหมือนเป็นการ up level ของแต้มอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนแต้มพวกนี้ก็มี 600 เลเวลอะไรประมาณนั้นนะครับ ดูกันต่อไปนะ เดี๋ยวลองให้โกเราเซฟหน่อย ทำไงดี <laughs> โอเค เดี๋ยวปล่อยเขามายิงสักลูกแล้วกันครับ ปล่อยแบบมีชั้นเชิงสักนิดนึงนะครับ ก็คือ ให้โกเราเซฟอ่ะ เอ้า มันแย่งได้อีกนะครับ เซฟบวกมา 50 นะครับ แต่รู้สึกเสียประตู มันก็จะไม่เสียแต้มอะไรนะครับ แต่ถ้าแพ้เราก็จะได้แต้มน้อยเท่านั้น จุดโทษไปนะครับ มีแต้มไหม ไม่มีนะครับ ก็ได้เห็นอะไรหลากหลายเลยนะ <laughs> สำหรับเกมนี้นะ มีทั้งจุดโทษนะครับ มีทั้ง น่าจะครบ เหลือลูกฟรีคิกนะ ได้ฟรีคิกแล้วก็ไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ รู้สึกมันก็จะมี limit อยู่นะครับ แต่ละนัดเนี่ยจะได้ point มันมี limit อยู่นะ เราก็จะได้ไปดูกันแล้วนะครับ อันนี้พอดีทีแรกเนี่ยกดเล่นแล้วมีคนออกไปนะครับ ก็เลย ตอนนี้แต้มมันเลยขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ดูตามนี้เลยนะ สิ่งที่มันเอามาวัดนะครับ ก็มีชนะและแพ้แล้วเราชนะนะครับ ได้ 1,820 แต้มนะครับ การทำประตู 5 ครั้งนะครับ เอามานับได้ 975 แต้ม ส่งบอล 4 ครั้ง สนับสนุน 4 ครั้ง เซฟ 3 ครั้ง เข้าสกัด อื่นๆอีก 117 ครั้ง ก็เป็น 422 แต้มครับ ทั้งหมดนี้คือ สิ่งที่มันจะเอามาคำนวณเป็นแต้มแล้วก็มาบวก เพื่ออัพเลเวล ของแต้มเสริมพลังอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย แต้มที่เราได้ก็ตอนนี้อัพผมก็มี 10 แต้มแล้วนะครับ คล้ายๆกับแต้มเสริมพลังผมเลเวล 10 แล้วเต็มที่ 600 นะ แล้วก็ VIP กับ GCA ซึ่งเรียกว่า PC ก็ได้นะครับ ก็สามารถบวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์พวกนี้ได้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บ 600 แต้มกันง่ายๆนะครับ แต่ 10 แต้มผมเล่นมาประมาณ 3 นัดนะครับ ได้ 10 แต้มแล้วนะ โอเค เราก็ลองไป อัพกันเลยแล้วกันนะครับ การเสริมพลังนี้ต้องคิดดีๆสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเสริมไปแล้วเนี่ย การที่เราจะรีเซ็ตนะครับ Reset ทีคือมันน่าจะ reset ทั้งหมดนะครับ มันใช้เงินด้วยนะ ประมาณ 5M นะครับ แต่เงินช่วงนี้มีค่า แนะนำให้เก็บไว้ดีกว่านะครับ อัพก็ต้องเป็นค่าพลังที่เราต้องการจริงๆนะ ตัวที่เราคิดว่ามันเจ๋งแล้วมันควรได้รับค่าพลังนั้นจริงๆนะครับสำหรับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าจะไปอัพค่าพลังไหนตัวอะไรนะครับ 10 แต้มนี่ก็อัพได้แค่พวกที่ค่าพลังอยู่ที่ 90-99 เท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะทดสอบนะ ถ้าเราใส่ staff เข้าไปนะครับ พวกคะแนนพวกนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ดูจากไคเวิร์ดแล้วกัน อึดนะครับ 109 เนี่ยมันใช้อยู่ที่ 12 แต้มนะ ถ้าเป็น 110 ขึ้นไปมันจะใช้ 15 แต้มนะ ดูว่าถ้าเราใส่ staff ไปมันจะเปลี่ยนค่าหรือเปล่านะครับ ชึบเรียบร้อย อึดอยู่ที่ 119 ใช้คะแนนหรือว่าแต้มหรือว่า point เนี่ย 12 เท่าเดิมนะครับ ฉะนั้นการใส่ staff ไม่มีผลทำให้เราใช้คะแนนมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับ มันจะไม่นับ staff นะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า เฮ้ย ก่อนใส่ต้องเอา staff ออกก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่มีผลนะครับ ลองให้ดูแล้วนะ นอกนั้นก็ <laughs> ไม่มีค่าอะไรให้อัพจริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้อัพให้ดูด้วยละกันนะ เอาไว้มี 600 point แล้วอัพครบเมื่อไหร่ก็อาจจะเอามาให้ดูกันอีกทีว่าอัพให้ตัวไหนไปเท่าไหร่บ้างนะครับ โอเค ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ หวังว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่งงกว่าเดิมนะ ตอนนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามชมจนจบแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ